สวัสดีค่ะพบกับทิปแทน React วันนี้นะคะเราสองคนก็จะมา
สวัสดีค่ะพบกับทิปแทน React
React INTO one เสี่ยวสิว GaoQingChen First Cover Song Wait for a Sunny Day ค่ะ
阳光中，
ว้าว
风筝断了线，往事般落在我面前。
เสียงเพราะๆดีอะ
那是谁忘了放风筝握紧一点，捡起了那年的秋天。阳光中，我住雨里面。你给我风筝和蓝天，那是我忘了将幸福握紧一点，
อารมณ์คือแบบเหมือนมีความเศร้าผสมอะเนาะ
感谢你最后的相约。等一个晴天，我们会再相见。你说了，风吹我就听见。笑着说再见，就一定会再见。心晴朗，就看得到永远。阳光在照亮你的脸，难忘你微笑的双眼，那是你让离别可以晴朗一点，你背影我目送到今天。等一个晴天，我们会再相见。你说了，风吹我就听见。笑着说再见，就一定会再见。心晴朗，就看得到永远。等一个晴天，我们会再相见。你说了，风吹我就听见，因为很想念，每天都是晴天，心晴朗就看到永远。
阳光中，风筝飞上天，
ใช่ไหมเป็นเพลงที่แบบมีความเศร้าใช่ไหม
你笑着
อืม
回到我面前，
ก็ทำไงได้อะก็แบบ คือยิ่งฟังมันยิ่งเพราะมันยิ่งเข้าถึง
让我像那风筝贴着天空的脸，
อารมณ์เข้าถึง จะพูดเนื้อเพลงมันก็ไม่ขนาดนั้นใช่ไหม
让爱时间上
มีความเศร้าๆแบบรู้สึกเหมือนโดนรอคอยรอสักอย่างเนี่ย
อือฮึ
不断的线。
ก็จบไปแล้วนะคะกับการ React First Cover ของน้องนายค่ะ ซึ่งน้องนายเนี่ย เหมือนจะถูกโฉลกหรือเหมาะกับเขาว่าแสงแดดหรือพระอาทิตย์อย่างเงี้ย
อืม
อย่างในช่วงใช่ไหมน้องก็ร้องเพลงสัน ซึ่งมันก็แปลว่าพระอาทิตย์ดวงอาทิตย์เนี้ย แล้ว มันก็มีความหมายที่พิเศษมากๆ
อือฮึ
ที่เราอ่ะไม่พูดตอนที่เราฟังนะคะ ก็เพราะว่าเราอยากจะแบบดื่มด่ำกับเสียงน้องเงี้ยแล้วค่อยมาพูดทีเดียวดีกว่า ซึ่งที่เราหลุดยิ้มอ่ะตอนท้ายๆอ่ะคือแบบมันคือความภูมิใจอะไรเงี้ย เพราะว่าแบบเนื้อเสียงน้องดีมากแล้ว เหล่าอาจารย์ในช่วงเนี้ยก็พูดเลยว่าน้องอะเหมาะกับเพลงรัก
อือฮึ
คือเป็นคนที่แบบเนื้อเสียงดีมากอ่ะ แล้วน้องก็ มีเรนจ์เสียงที่ค่อนข้างกว้างใช่ไหมล่ะ คือสามารถพัฒนาให้มันแบบดียิ่งขึ้นมากกว่านี้ได้อีกเนี่ย
อืม
โดย ไม่ใช่สิ คือเสียงน้องอ่ะมันมีความหวานมีความละมุนเงี้ย เราฟังไปแล้วรู้สึกเคลิ้มอ่ะเหมือนจะหลับอ่ะก็คือฟังตอนกลางคืนแล้วก็นอน
อืม
น่าจะหลับสบาย น้องสาวเราบอกว่าฟังที่น้องนายร้องอ่ะแล้วจะร้องไห้ แต่เราคือเราภูมิใจมากเป็นหม่ามี้อ่ะเออภูมิใจแบบโอ๊ย
ไม่มึง
มันซึ้งอ่ะ
แบบกูฟังกูจะร้องไห้ แบบอะไรวะเนี่ย
คือน้องเข้าถึงอารมณ์อ่ะ แต่เราก็คืออารมณ์ก็คือไปตามน้องเหมือนกัน
อืม
แล้วน้องนายเนี่ยสามารถไปร้องแบบเรียกว่านะ โอ เอส ที ในซีรีส์ซีนโบราณได้เลยอ่ะ
อืม
ก็คือเหมาะมากๆอ่ะเสียงน้องอ่ะ แล้วก็อยากฟังเพลงที่น้อง ไปร้องเป็น โอ เอส ที อ่ะ แล้วก็หวังว่าในอนาคตเราจะได้ฟังเหมือนกัน ก็สำหรับนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าเราพูดอะไรที่ไม่ดีหรือข้อมูลผิดพลาดก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้ค่ะ
เราก็ถ้าชอบคลิปของเรานะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ กดถูกใจ แล้วก็กดกระดิ่งให้เราด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ
สำหรับวันนี้นะคะ เราสองคนก็ขอจบการ React เพียงนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ